สวัสดีครับท่านผู้ชม รู้สึกว่าน้ำมันจะอ่อนนะ แดดร้อนอีกครึ่ง ร้อนยังไงก็ต้องสู้ ร้อนยังไงก็ต้องทน ชีวิตต้องสู้ สู้ต่อไป ถ้าใจไม่รักคงไม่ได้อยู่ไม่ได้สู้ขนาดนี้ ใจรักด้วย แต่เอาไม้ขึ้นมาเนี่ย ก้อนอิฐ ที่ทำเพราะใจรัก ทำเพราะใจสู้ แล้วมันก็จะดีเอง เหนื่อยสักหน่อย อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมนี่ไง กล้ามเกิมหลุดหมดเลย นี่ดิ เข้าปาก เต็มปากเลย เต็มปากเลย น้ำไหลลงแต่น้ำเท่าเดิม คุมซะหน่อยร้อน อ้าวอ้าวอ้าวกินตอนไหน กินตอนไหนเนี่ย กำลังยกจะย้ายติดซะอย่างนั้น ติดแก้มเฉยเลย เนี่ยมันก็จะเกี่ยวแก้มขึ้นมาเนี่ย ทะลุแก้มขึ้นมาเลย จะเป็นอย่างนี้แหละเบ็ดลุงเหน่งอะ ถ้าได้เกี่ยวแก้มเกี่ยวเข้าไป ไม่หมิ่นนะ ยังไงก็อยู่ ไม่รอด ของเขาดี โมอีกแล้ว คุยจริงๆเหมาะกับน้ำไหลนะ น้ำนิ่ง ก็ต้องหาวิธีเอา หาวิธียกเอาแต่ถ้าน้ำไหลอย่างเงี้ย ก็ต้องมีวิธียกอีกยกเบายกเร็วยกช้ายกแรง ก็แล้วแต่ต้องหาวิธียกเอาแต่ดีแน่นอน จากประสบการณ์ที่ใช้มา มากกว่า50 ปี <laughs> โคตรโม้เลย มากกว่า50 ปี กี่ปีมันไม่สำคัญหรอก <laughs> สำคัญที่ไปใช้แล้วมันดีหรือเปล่านั่นเอง ใช้เป็นหรือเปล่ายกเป็นไหม มีเทคนิคการยกยังไงมัน ขึ้นอยู่กับความสามารถส่วนตัว แต่ลุงเหน่งใช้ทรงนี้ลุงเหน่งก็ไม่เคยจะไปใช้ทรงอื่นแล้ว เพราะใช้มาเยอะแล้ว ทำได้ทุกทรงดัดได้ทุกทรงแหละ แต่เลิกทำไปแล้ว ใช้ตรงนี้ทรงเดียว เพราะมันได้กุ้งดีกว่าก็เลยต้องเอาแต่ทรงนี้แหละ ทรงอื่นก็เลิกใช้ไปเลิกทำ ใครจะมาสั่งทำก็ไม่เอา ไม่ทำ เราต้องมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ไม่มั่ว เนี่ยเห็นไหม ถ้ามันเกาะเหยื่อมัน หวงเหยื่อหรือว่ามันกินอยู่ โดนเนี่ยติดหนวด ขึ้นมาเนี่ยอย่างนี้ก็โดน กุ้งตกปลา5 ตัวละ เหลืออีก5 ตัว ตกปลานะ อีก5 ตัวก็พอละ ก็สะสมไว้ให้มันได้สัก10ตัวแล้วก็ ถ้าได้10ตัวแล้วก็เก็บไว้ เผื่อไว้ตกปลา นี่เป็นตัวนึงมั้ง ตัวนี้กุ้งแกงไม่ใช่กุ้งตกปลา ติดง่ายติดได้ มันอยู่ที่เกสรเบ็ดด้วยนะ ถ้าเกสรเบ็ดไม่ดีก็ไม่ติดนะ เกสรเบ็ดก็คือปลายเบ็ดเนี่ย ถ้ากล้องส่องพระส่องดูจะเห็นโอ้มันแหลมคมมากอ่ะ โธ่เพราะว่าแล้วทำไมกุ้งไม่กิน เหยื่อหมดตั้งนานแล้วมั้งเนี่ย ลุงเหน่งก็จะให้ดูแบบ หอมปากหอมคอ ให้ดูให้รู้ว่ายังมีกุ้งอยู่ แล้วก็สอดแทรกสาระสำคัญบ้างโม้บ้างเราว่ากันไป จะได้ไม่เหงา ใครที่ติดตามลุงเหน่งและชมลุงเหน่งอยู่จะได้ไม่เหงา ถ้า เปิดคลิปลุงเหน่งแล้วก็ ตั้งไว้ดูบ้างฟังบ้างทำงานไปบ้างอะไรเงี้ยก็เพลิน เพราะว่าบางทีมันก็สอดแทรกด้วย แนวคิดแล้วก็ เรียกอะไรอ่ะ สอดแทรกแนวคิดสาระความรู้ ปนๆกันไป ดีบ้างไม่ดีบ้าง ก็แล้วแต่ท่านผู้ฟังผู้ชมจะพิจารณากันไป ส่วนคนที่ไม่เคยตกกุ้งหรือว่า เคยแต่ไม่เก่งอะไรเงี้ยเพิ่งจะ ตกได้ไม่นาน ก็สามารถที่จะเข้ามาดูมาชมหาความรู้กันได้ เปิดชมไปจนจบอ่ะ บางคลิปมันก็มีความรู้อยู่นะเยอะเลย ก็ค่อยๆเปิดหาดูหาชมกันไป ลุงเหน่งก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะ ที่ติดตามลุงเหน่งแล้วก็ให้กำลังใจลุงเหน่งด้วยดีเสมอมา ลุงเหน่งไม่มีอะไรจะมอบให้นะ นอกจาก ได้ดูได้ชมหน้าตาลุงเหน่ง หน้าหล่อๆ หล่อตายห่าอย่างนี้ เหรอ ไม่เอาอะ ไม่เคยใช้หมดสักที ขอบคุณมากมาก เมื่อเช้าเห็นยกไอ้นั่นได้อะไรมั่งอะ ว่าที่ยกเมื่อเช้าได้อะไรมั่ง ที่ยกเมื่อเช้าได้อะไรมั่ง เนี่ย ไอ้ดุกทะเลอะ อ๋อ เหรอ มันขึ้นน้ำไม่ได้อะ หายใจไม่ได้ตายหมด โอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นหน่อย โอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นหน่อย ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอให้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ ขอให้ท่านมีความสุขทุกท่านนะครับ มีความสุขมีเงินใช้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์รวยลอตเตอรี่กันเด้อ สวัสดีครับ น้ำแรงแล้ว เลิก ดูสิจะได้สักเท่าไหร่ เดี๋ยวต้อง อ๋อ ได้เยอะอยู่ พอได้อยู่ พอได้อยู่ โอ้วันนี้ได้เยอะกว่าเมื่อวานอีก วันนี้มีตัวสวยเยอะด้วย กระป๋องครึ่งกิโล น้ำหนักกุ้งเท่าไหร่ 1 โล 7 ขีด เท่ากับ กุ้งโล 2 วันนี้ได้มา1 โลกับ 2 ขีด